ราเมศเตือนระวังกฎแห่งกรรมอัดปมทักษิณหลอกประชาชนไม่ได้ โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ชี้รัฐบาลเลือกปฏิบัติกรณีทักษิณหลอกประชาชนไม่ได้เชื่อกฎแห่งกรรมจะนำทางคนคิดไม่ดีต่อบ้านเมืองเตือนพวกช่วยระวังเจอละเว้นปฏิบัติหน้าที่ วันที่ 20 มกราคม 2567 นายราเมศ รัตนเชวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่ารัฐบาลไม่สามารถหลอกประชาชนได้กับการเลือกปฏิบัติกรณีนายทักษิณชินวัตรเพราะประชาชนรู้ทันวันหนึ่งต่อจากนี้ก็จะได้เห็นความจริงต่อไปเรื่อยๆจะมีคนได้รับการปูนบำเหน็จที่ยินยอมพร้อมใจรับใช้สนองผู้มีอำนาจอย่างเต็มที่ประชาชนหมดศรัทธาและไม่คาดหวังกับรัฐบาลอีกต่อไปแล้วหลักนิติธรรม ถูกรัฐบาลทำลายไม่มีชิ้นดีเพียงเพราะต้องการช่วยเหลือคนคนเดียวให้หลุดพ้นจากขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม นายราเมศกล่าวต่อไปว่ารัฐบาลไม่เคยตอบคำถามให้เกิดความชัดเจนต่อพี่น้องประชาชนมีแต่การปกปิดและในตอนนี้ก็อยากจะให้รัฐบาลดำเนินการช่วยเหลือกันไปให้สุดทางให้สำเร็จลุล่วงจะได้รู้กันไปว่ารัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศความมุ่งหวังตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จคือเรื่องนี้ สุดท้ายความจริงไม่มีวันตายเมื่อถึงวันนั้นคนที่ให้ความช่วยเหลือก็ไม่ต้องอดครวญเพราะทั้งหมดเกิดจากการกระทำของตนทั้งสิ้นการละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจะเป็นทุกขลาภที่จะได้มาหลังจากการได้รับปูนบำเหน็จใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมดประชาชนจะจับตาดูอยู่ตลอดเวลาหลอกตัวเองได้แต่ให้เชื่ออย่างหนึ่งคือหลอกประชาชนไม่ได้และกฎแห่งกรรมจะนำทางผู้ที่คิดไม่ดีต่อหลักการของบ้านเมืองเสมอ